ท่ามกลางเจดีย์สีทองเหลืองอร่าม ดอกไม้ใหญ่ก็กำลังบานสะพรั่งชูช่อดอกใบอย่างสง่างาม ที่นี่คือทุ่งทานตะวัน ณ เจดีย์พระธาตุอุดมสุข วัดป่าภาวนาราม อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ดอกทานตะวันนับพันเบ่งบานอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยหันหน้าไปทางพระเจดีย์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก ในเวลาเช้า เมื่อแสงแดดสาดส่องกระทบผืนดินจึงปลุกความมีชีวิตชีวาให้กับต้นทานตะวันที่กำลังหลับไหลได้เงยหน้าชูดอก รับแสง รับความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ เผยให้เห็นกลีบดอกเหลืองอร่าม บานสะพรั่งไปทั่วบริเวณ ดึกดอกไม้ อันเป็นเครื่องสักการะบูชาพระเจดีย์อุดมสุข ซึ่งตั้งตระหง่าน สูงสง่า โดดเด่นมองเห็นแต่ไกล ช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่จะได้เห็นความงดงามขององค์พระเจดีย์ และความงดงามของดอกทานตะวันบานสะพรั่ง ณ เจดีย์พระธาตุอุดมสุข วัดป่าภาวนาราม อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ดอกไม้งาม งดงามตามคุณค่า แม้ดอกหญ้ายังงามงด ดูสดใส หากแม้นคนที่ว่างาม งามด้วยใจ คงเปรียบได้กับไม้งามที่ไม่โรย